I don't really want no friends. Is it cool that I
สวัสดีค่ะ พบกับช่องรักจังพลัง Infinity คลิปนี้เป็นคลิปการทำรั้วด้วยแผ่นสำเร็จรูป ตอนนี้อยู่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของตัวบ้าน ก็จะใส่แผ่นสำเร็จรูปไปแล้ว2แผ่น ช่างก็เริ่มทำการใส่จากด้านข้างมาก่อนนะคะ และในวันนี้เข้าสู่วันที่ 14 ในการทำงานของช่างแล้วก็จะมีการใส่แผ่นทางด้านหน้า ซึ่งทางด้านหน้าก็จะมีทั้งหมด 5 ช่องเสาด้วยกัน ตอนนี้แผ่นสำเร็จรูปรักจังก็จะเลือกเป็นใส่สลับกันนะคะ ทางด้านข้างก็จะใส่เป็นแบบด้านเรียบนะคะ ด้านเรียบหันเข้ามาในบ้าน ส่วนตัวด้านหน้านะคะ จุดกำแพงด้านหน้าก็จะใส่เป็นแผ่นด้านเรียบออกข้างนอกนั่นเองเนี่ยค่ะ ช่องแผ่นเสานะคะ ที่เราทำคานสำเร็จรูปแล้ว ตอนนี้ช่างก็จะไปยกแผ่นนะคะ แผ่นจะอยู่กองอยู่ในอีกจุดหนึ่งนะคะ ช่วยกันยกแผ่นมาใช้ทั้งหมด 3 คน ก็จะยกมาใส่ในช่อง ใส่ไปแล้ว 1 ช่องนะคะ ช่องแรกด้านหน้าเนี่ยค่ะ ก็จะเหลือทั้งหมดอีก 4 ช่อง ด้านหน้านี่จะใส่แผ่นสำเร็จรูปทั้งหมด 3 แผ่นด้วยกันส่วนที่เหลือนะคะ รักจังก็จะใส่เป็นเรียกว่าแผ่นเชอร่า เพื่อความโปร่งนะคะ จะทำให้รั้วไม่ทึบเกินไป แต่ด้านข้างเราต้องการเป็นแบบทึบนะคะ เพื่อที่ป้องกันเรียกว่าเป็นการส่วนตัวนะคะ จากข้างบ้านนั่นเองนะคะ ช่างก็จะเริ่มใส่แผ่นช่องที่2 การใส่แผ่นก็จะใช้แรงงานคนในการยกนะคะในส่วนที่ยกได้ก็จะใช้แรงงานคนช่วยกันยก 3 คนด้วยกัน ช่างก็จะทำการวางแผ่นให้ตรงกับช่องที่สุดนะคะ แล้วก็ช่วยกันยกนะคะ ก็จะดันในส่วนด้านข้างด้านใดด้านหนึ่งเข้าไปในจุดช่องเสาก่อน เสียบเข้าไปในช่องเสาก่อน แล้วก็จะใช้อีกด้านหนึ่งยกขึ้นสูงๆให้ตรงกับช่องของแนวเสานะคะ แล้วก็กดลงนะคะ แต่ก่อนที่ช่างจะกดลงกับพื้น ก็ต้องหาไม้รองนะคะ เพื่อกันกระแทกนั่นเองนะคะ ช่างก็ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำประมาณนี้ช่าง3คนก็ช่วยยกยังได้อยู่นะคะ ก็ไม่ถึงกับเป็นลำบากซะเกินไปนะคะ แต่ถ้าเป็นชั้นที่สูงกว่านี้เดี๋ยวเราจะมีเครื่องมือขึ้นมาเสริมนะคะ รอติดตามกันนะคะ ว่าเราจะใช้เครื่องมืออะไรในการเสริมการทำงาน ในการยกแผ่นใส่รั้วครั้งนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ในจุดนี้ช่างก็จะมายกแผ่นในจุดที่กองเอาไว้ในจุดนี้ ก็จะเดินไปส่วนที่อยู่ด้านหน้า ของบริเวณบ้านนะคะ เป็นทางเข้าด้านหน้า ก็จะเอามาใส่เป็นแผ่นที่2ของช่องที่2ช่างก็จะช่วยกัน3คน 2คนหามนะคะ แล้วก็อีก1คนช่วยประคองท้าย เพราะว่าแผ่นนี้จะมีน้ำหนักมาก ความกว้างของแผ่น 35 เซน ยาว 2 เมตร 45 ทำให้แผ่นมีน้ำหนักมาก ต้องใช้แรงงานถึง 3 คนด้วยกันเลย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ 14 วันแล้วในการสร้างรั้วบ้านด้วยแผ่นสำเร็จรูป เพื่อนๆดูจบแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมจนจบ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Come and fly away with me. Come and fly away with me.